สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบ มาเรียนรู้มารับชมข้อมูลในการ ชมเหรียญหรือว่าชมธนบัตรนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นธนบัตรนะครับ ธนบัตรที่ระลึกนะครับ เป็นธนบัตรที่ระลึก100 บาทนะครับ ครบ100 ปี ธนบัตรไทยนะครับ เป็นธนบัตร พิเศษนะครับ เป็นในวาระครบรอบ 100 ปีนะครับ100 ปีของธนบัตรไทยเมื่อวันที่ 7 กันยายนนะครับพ.ศ. 2545 นะครับ 7 กันยายนนะครับพ.ศ. 2545 นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นสมควรออกธนบัตรที่ระลึกชนิด ราคา 100 บาทณโอกาสนี้นะครับ7 กันยายนนะครับ 7 กันยายน 2545 นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า คลิปนี้ที่ทำไปจะออกวันที่ 7 กันยายนหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงกับวันที่ 7 กันยายนก็ โชคดีไปนะครับ คลิปวันนี้ทำมัน 7 กันยายนออกวันที่ 7 กันยายนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมนะครับ อันนี้เราก็มารับชมข้อมูลกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับนำรูปแบบธนบัตรแบบที่1นะครับมาประยุกต์นะครับ ออกแบบเพิ่มเติมนะครับ ออกแบบเพิ่มเติมแล้วก็ ประกาศออกใช้วันที่ 2 กันยายนนะครับ 2 กันยายน พ.ศ. 2545 นะ แล้วก็เริ่มมาแจกจ่ายให้แลกกันก็ในวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2545 นะครับ แต่วาระเนี้ยครบวันที่ 7 กันยายนนะครับ ครบวันที่ 7 กันยายนนะครับ ขนาดของธนบัตรนะครับ ก็ 10.5 นะครับ 10.5 ก็คือ 105 นะครับ105 มิลนะครับ กับร้านนี้ครับ165 มิลนะครับ165 มิลนะครับ หรือว่า 10.50 เซนติเมตรคูณด้วย 16.50 เซนติเมตรนะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆนะครับ ถ้าพูดเป็นมิลจะงงนะครับ ถ้าพูดเป็นเซนจะอ่านกันออกคือเนี่ย10 เซนครึ่งนะครับ16 เซนครึ่งนะง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ จำนวนการพิมพ์ก็ประมาณ 15 ล้านฉบับนะครับ15 ล้านฉบับก็อยู่ที่ว่าหมวดเนี่ยกอไก่นะครับ หมวดกอไก่นะครับ0กอไก่ถึง1กอไก่นะครับ0กอไก่0000001นะครับ ถึง1กอไก่นะครับ5000005นะครับ คือ15 ล้านฉบับนะครับจำนวนการผลิตของธนบัตรที่ระลึกนี้นะครับ15 ล้านฉบับนะครับ รูปแบบก็เป็นรูปแบบของธนบัตร แบบที่1นะครับรูปแบบที่1นะครับ เมื่อเป็นแบงก์เก่าๆต้องใครสะสมแบงก์อยู่ก็จะรู้จักนะครับ หรือนักสะสมก็จะเข้าใจคำว่าแบบที่1แบบที่2แบบที่3ของธนบัตรนะครับ ด้านหน้าของธนบัตรนะครับก็ประธานก็คือพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ คู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ ฉลองพระองค์ชุดสากลนะครับฉลองพระองค์ชุดสากลนะครับ มีลักษณะเหมือนกับธนบัตรแบบ ที่1ที่ราคา100 บาทนะครับเป็นรูปแบบคล้ายๆกันกับแบบที่1ราคา100 บาทนะครับธนบัตรรูปแบบอันนี้นะครับ ก็มีตัวเลขบอกราคานะครับทั้งเลขอาราบิกทั้งเลขไทยนะครับทั้งมุมด้านซ้ายบนซ้ายล่างแล้วก็ ขวาล่างนะครับขวาล่างที่เป็นตัวหนังสือไทยก็มีแสงสะท้อนที่ตัวหนังสือนะครับเป็นสีม่วงนะครับสีม่วง นะครับ เป็นทั้งสีม่วงเป็นทั้งสีแดงนะครับเนี่ยครับสีม่วงนะครับดูดีๆนะครับจะเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็มีลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับในสมคิดนะครับคุณสมคิดนะครับแล้วก็ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ ปรีดีนะครับปรีดีนะครับใช้ลายเซ็นนี้นะครับแล้วก็มีตัว เลขไทยบอกจำนวนการผลิตนะครับกอไก่ครับ แล้วก็เป็นเลขอาราบิกบอกจำนวนการผลิตก็เป็นเลขตัว A นะครับตัว A นะครับแล้วก็มีคำว่ารัฐบาลไทยนะครับ100 บาทนะครับธนบัตรนี้นะธนบัตรเป็นสิ่งที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับก็ใช้ได้นะครับแต่ส่วนมากก็จะเอามาเป็นที่ระลึกกันนะครับแล้วก็เป็นกรอบนะครับเป็นกรอบรูปนะครับ แล้วก็มี ภาพเบื้องหลังนะครับภาพเบื้องหลังเป็น ลายที่เป็นภาพนูนนะครับนะเวลารูปก็จะรู้นะครับแล้วก็มีรูปครุฑนะครับอยู่มุมขวาบนนะครับเป็นรูปครุฑที่ตรงกับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับมาชมด้านหลังกันนะครับมาชมด้านหลังแบงก์กันก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูปแบบของ ธนบัตร เหมือนกับใบ สัญญานะครับใบสัญญาจ่ายนะครับสัญญาจ่ายนะครับ ส่วนด้านหลังนี่นะครับ ก็จะมีรูปนะครับมี บอกราคานะครับบอกราคาตรงเลขบอกราคาเลขอาราบิกเลขไทยนะครับมุมซ้ายบนซ้ายล่างแล้วก็เลขไทยเลขอาราบิกมุมขวาบนขวาล่างนะสลับกันไปเยื้องๆกันไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือภาษาจีนนะครับตัวหนังสือภาษาจีนนะครับแล้วก็ นะครับเป็นภาษาโรมันนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ เลข ตั๋วเงินนะครับตั๋วเงินนะครับเลขตั๋วเงินนะครับแล้วก็เป็นตราแผ่นดินอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เขียนว่า รัฐบาลสยามนะครับแล้วก็ สัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำ ธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินสดนี่คือเป็นเงินตั๋วเงินนะครับเป็นตั๋วเงินนะครับเงินตั๋วเงินนะครับ แล้วก็มี ตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับบอกราคานะครับแล้วก็ตัวหนังสือภาษาไทยบอกราคา100 บาทนะครับ แล้วก็มี ลายเซ็นของเจ้าพนักงานนะครับรัชนีนะครับ แล้วก็มีเสนาบดี คณะ กระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็มีรูปแบบลวดลายนะครับลวดลายวิ่งรอบนะครับและดูตรงนี้ดีนะครับก็ตัวหนังสือข้างล่างก็จะบอกว่า รูปแบบธนบัตรแบบ1ชนิดราคา100 บาทรุ่นแรก ประกาศออกใช้เมื่อ 7 กันยายน พุทธศักราช 2545 นะครับอันนี้เป็นตัวหนังสือที่อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างของธนบัตรใบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นธนบัตร เหมือนกับเป็นตั๋วแลกเงินนะครับเป็นตั๋วแลกเงินทำนองนั้นนะ การที่เราไปนั่นมาก็มันจะมาพร้อมซองนะครับพร้อมแผ่นพับพร้อมซองนะครับอันนี้ต้องไปดูกันทีว่าใครได้มาบ้างไม่ได้นะครับส่วนตัวแล้วไม่ทราบว่าเอาตัวแผ่นพับไปไว้ที่ไหนนะครับจริงๆแล้วมันมีแผ่นพับด้วยนะครับแผ่นพับด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับ ผลิตมา15 ล้านฉบับนะครับ15 ล้านฉบับสำหรับ บัตรธนบัตรที่ระลึก100 บาทนี่นะครับ15 ล้านฉบับนะครับ15 ล้านฉบับ เป็นธนบัตรครบรอบ100 ปีธนบัตรไทยนะครับ เอาออกมาให้ใช้กันนะครับเอามาให้ใช้มาให้แลก กันว่า 9 กันยายน พ.ศ. 2545 นะครับ อันนี้เป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับส่วนมากไม่ค่อยมีใครมาใช้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เก็บสะสมกันไว้นะครับเก็บสะสมกันไว้นะครับ แล้วก็ เอานานๆนะออกมาดูทีมันก็มีความสุขนะครับเนี่ยเรามีของเก่าๆเก็บสะสมนะครับอันนี้เอามาให้รับชมกันนะครับแล้วมา ศึกษาข้อมูลกันนะครับยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับไม่รับซื้อทั้งนั้นนะครับแล้วก็ให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆนักสะสมทุกๆท่านด้วยที่ยังไม่มีนะครับก็ไปหาสะสมไว้ที่มีแล้วก็เก็บไว้ให้เป็นดีๆนะครับให้มีคุณค่าทางจิตใจนะครับการสะสมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าแบงค์หน้าหรือว่าเหรียญหน้าก็ว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ